ไลค์ติดตามให้ผมนะ และคอมเมนต์ กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
นะไม่ต้องห่วง
ใช้จริง
เธอน่ะ
ทำจริง
เค้กเบอร์เกอร์นักเก็ตและก็สลัด
ใช่ นี่คือเสียงพี่
กำลัง แป้งโฉบใส่โอเบอร์เกอร์ใส่ทุกอย่าง
นิวเน็ก
นานๆเจอคนที่กินขนาดนี้นะครับเนี่ยดีจังเราทำทุกอย่างอย่างพิถีพิถัน
ใครวะ ลืมชื่อโอเค
เวลาเราทำ
ผมดู iPad อยู่
รอ
แล้วผมอยากอัดคลิปครับ
เรียบ
ใช่พี่ชาย
บางทีเราจะยกขึ้น
กับเพื่อนไหม
มาพักไว้
ไม่รู้ครับ
แล้วก็จะมีแป้งเบอร์เกอร์ ผสม แกะ วาง แล้วเราก็จะใส่ซอส
โอเค
เบอร์เกอร์ที่ชุ่มฉ่ำ
ไอ้เหี้ยเทนกูโลกมาก่อนเลยเอ้ย
ทำเสร็จแล้ว
เหี้ย
แล้วเราจะใส่ มะเขือเทศ ที่ชุ่มฉ่ำเราจะใส่
เดี๋ยวไม่ได้
หอมแดง เราจะใส่
ลองปั่นดูได้ไหมวะ
ผักกะหล่ำ
ปั่นแล้วหัวร้อนปะวะ
ผักกาด เรียกชื่อผิดเลยผักกาดแก้วสุดแสนดี
ตอนนี้กูอยากลองปั่นดูแล้ว
แล้วก็จะใส่
อยากลองปั่นแบบแกล้งแพ้
กระเช้า
กูจะ
ตามด้วยซอสสองอย่าง
ถ้าปั่นแกล้งแพ้
ทำสิ่งที่สลัด
ผมจะมาปั่นแกล้งแพ้เว้ย
นี่ครับ ทุกอย่างขั้นสูงเสมอ
โอ้โห
ทุกอย่าง
เทน
คือของโฮมเมด
ลองปั่นแกล้งแพ้ดูครับ
ขอบคุณ นี่นะ
ผมจะมาปั่นแกล้งแพ้ แกล้งแพ้นะครับ
ถามจริง
ได้เซตเทอร์โบมาใหม่ด้วยนะครับไม่ใช่ได้เซตบูชาร์มาใหม่ด้วยนะ ใช่ ตามนั้นนะครับผมก็แกล้งแพ้นะครับ ก็ตาแรกผมก็จะไม่ออมมือให้มึง ครับคือเดี๋ยวตาหลังเดี๋ยวผมแค่จะแกล้งคงแพ้ เดี๋ยวตาสุดท้ายผมจะ
หนีจากคุกมาเมื่อไม่นานมา
เล่นแบบโงๆเว้ย
มันเป็นคนที่อันต่รายมากและอาจจะมี
อยากรู้เว้ยว่า
เขาเสีย
นางถ้า
ต่อตำรวจได้เลย
เทนนะจะรู้สึกยังไงเว้ยเอ้ย
ไม่ตามจับ
ไอเอ็มเคนจะรู้สึกยังไงเทนกูเลิกว่าแล้ว
เสร็จ
เทนกูเลิกเนี่ยจะรู้สึกยังไงวะ
ขอบคุณนะ แล้วก็
เฮียเทน
อ๋อหมายถึงเรื่องของคุณ
ไม่ได้ต้องช่วยเทนนะครับ
ไอ้
กู 2 2 1ไม่ไหวแล้วครับเทนแล้ว
จะคุณนึกว่า พิเศษ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวนี่เนี่ย
ว่าไง ฮัลโหล
ห่วย แตก
ยอมรับ อย่าบอกนะว่าจะ เตรียมพูด อย่านะมึงจบจากนั้นเลย ส่งไปจ้า ตอนนี้ แกลง
เว้ยไอ้เหี้ย
งานเริ่ม
เรา
ขอบคุณนะ
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
เฮ้ยหัวนะ
ไอ้ควาย
เรื่องขึ้นหน้าของเขาอะนะขึ้นเต็มหน้าหนังสือพิมพ์ไปหมด
ไอ้ควาย
ฉันจะไม่เจอเขาตอนเดินกลับบ้านนะกลัวเจอ
ไอ้ควายไอ้เหี้ย
แม่ง
ก็บูชาก็ไม่ค่อย
ไอตอนนี้ แกไม่รอดแน่ว่าแล้ว
ตึงนะ
อย่าเข้ามานะมึง ไฟ
กูไม่อยากเล่นแหละไอ้เหี้ย นิ่ง
ไป
ช่วง มิ่งมาเอาในตอนที่กูถ่ายคลิปพ่อมึงนะ
ถอดนะได้ มันก็ต้องเป็นทางอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราสับสนยังไงให้ไว้นะวะ ไอ้เหี้ยกูยืนชิวๆเลย
สวยมากไอ้
เทนระวังเทนรับระวังข้างมาครับ ข้างมาครับเทนรับ เดี๋ยวคราวนี้ให้คุณเทนเก็บนะครับ เหี้ยให้คุณเทนเก็บครับ
ไม่จบ
ไอ้คุ
ง่ายๆผู้เล่นจะต้องตัดสินใจว่าเป็นที่แม่งตัดโคตรตรง เป็นผีจะหลอกใช่ไหม
กู จะไม่เอามึงให้แล้วนะ
อันปั๊บชอบ
กูจะเอามึงให้แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่มันกล่องจบเดโมนี่นะเฮ้ยให้มันต่างหน่อยนะ
ควายกูยังไม่โอนเลยบริษัท
อย่าทำแบบนั้นนะ เอ้ยโย่เอางั้นเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
หันหลัง
ชื่อกูด้วยสัตว์เฮ้ยดีเบอร์ ขอเปิดไมค์คุยหน่อยได้ไหมครับเนี่ย ผมจะลองเปิดไมค์คุยหน่อยนะครับ
มีดมีดมีด สู้นะ เกือบตาย โชคดีผมคิวก็ได้แล้วผมทำนี่
ไอ้เหี้ยจะคุยวอยสัตว์ แป๊บนึงขอคุยกันนะทุกคนกูล้อเล่นกูไม่คุยหรอก
โอ้เห็นพูด แต่คือ
ระเบิดควันระเบิดควัน
จะ
กูบอกให้ใช้ระเบิดควันในครัวเฮ้ย
แค่เรา
รอเลย
เกิดเปิด
ไอ้เชี่ยนี่
เรา
เดี๋ยวเปิดไมค์หน่อยเปิดไมค์ โอเคตอนนี้ ผมว่าผมจะ ไม่เอาจริงเว้ยคือจะทำให้เทนน่ะ มัน ยอมแบบโมโหเว้ยแต่ตอนเนี้ยกูต้องแบกเทนนะ ไม่รู้ครับ แต่กูไม่รู้ครับ แถมไอ้สกอร์นี้คลิปนี้ผมไม่รู้ว่าไม่ที่โซ่ไปก่อนเที่ยวไป มาไหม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  ทำไมกันเนี่ย ไอ้เหี้ยจริงๆกูไอ้ควาย
ไม่ต้องดูจากได้
โอเคว่าจะเอาจริงนะ แต่
เรานอนได้อะไร
โอเคเอาจริงเอาจริงแหละ เอ้ยนะกูเห็นโปรไฟล์เป็นกูไม่มีคืออะไรนะ ย้อนคลิปย้อนคลิปย้อนคลิปไม่กูย้อนไม่ได้ เดี๋ยว เราพูดเดี๋ยวนะ ไอ้บังเล่นอยู่
อุณหภูมิด้านนอกนั้นมันก็ถึงระดับ
ไอ้บังเล่นอยู่ไอ้เติ้ลเล่นอยู่กัดไม่เล่นไอ้ควาย
ก็คือแค่
ไม่ด่ากูด้วยเหรอแบบไอ้ควายสัตว์เอ้ยเหี้ยแบบเหี้ยโอเค
เรา
ว่าไม่ด่าก็ไม่ด่าวะ แล้ว
ประมาณนั้นนะครับ
กูอยากได้สี กูอยากได้สี
เราต้องออกไปเรียนรู้นะครับว่าเขามันสว่างมากๆนะครับทำให้
เดี๋ยวพูดแป๊บพูดแป๊บ
ใส่สกินไอโบ
ในบ้านรู้สึกได้ครับผม
เอา
ได้ว่าจะ
แป๊บนึงขอพูดจริงก่อน
เบียร์ไม่น่ารักจังเลยอ่ะ
เยี่ยมเทนหน่อยเยี่ยมเทนหน่อยพูดจริงแล้วเยี่ยเมื่อกี้เริ่มแล้วไม่ได้จู เริ่มแล้วเมื่อกี้ ไอ้ช่วงเมื่อกี้เริ่มแล้วไอ้สัตว์
ข้างในมันก็เปิด
เหี้ยเอ้ยเห็นไหม แม่ง มึงด่ากูได้ไงอ่ะตายบุกเลยมันบุกเลยมึงบุกเลย
เอ้ยเดี๋ยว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 รหัสใหม่ที่เพื่อนมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้แจ้งเตือนไอ้สัตว์แจ้งเตือนกูแจ้งเตือนรับคุย
ให้ครับคุณลุงก็ใจดีมากเลยครับ คุณลุงฝากไว้ด้วยนะเขาคิดว่าน้อง เขาทำงานที่โรงเบียร์ดื่มเบียร์แล้วก็ไปนอน
ไอ้ตลาดคุยเลยเหี้ยแป๊บนึงกูจะเล่นเตือนก่อนดิสัตว์เฮ้ยมึงกระตุกไอ้เหี้ยสตีนไอ้สัตว์ที่มาไอ้เหี้ยไอ้ควาย ไอ้เหี้ย เนี่ยกูมีเหตุผลอยู่เหมือน เชิงนิ่ง เชิงเทนหนาเด้ออะไรนะ ถือว่า แบบหน้าปกก็ใช้ได้กันนะ
ตู้เย็น
มั้งนะ
มีเบียร์เต็มของนะครับ โอเวอร์เฟรนี่ นี่ก็คือมันกับ
อ๋อ
ว่าที่ไปด้วยกันเพราะว่า
ไม่รู้ ไม่ผมรู้อะไรแต่ฉันขี้เกียจเลย
เราสามารถที่ว่า
แบบ อยากให้เทนด่า
นะ
เออใช่ ทำไมอ่ะล่ะ กูเกลียน ใช่กูชอบเกลียนคนนั่นแหละอะไรหัวร้อนกูยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลย อะไรเฮียเนี่ยแม่งปาระเบิดกูหิมะกูค้างเลยเฮีย กูค้างไอ้ควาย กระตุกไอ้เชี่ย ป้าทำไมเดี๋ยวกูตายว่ะ เออไม่ถึงสามเลย เฮ้ย มันกระตุกอ้ายกูตายเหี้ย กูตาย ตายกูตายกูตายกูตาย เดี๋ยวเราก็ได้ ดันดีกว่าดันดันโอ้ยไอ้เหี้ยเทนแม่งโหดว่ะเนี่ย เทนแม่งโหดอ่ะ สกอร์ทอนมันน่ากลัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราให้เทนนะไปดูด้วยนะครับ ยังไงก็น่า จะไม่เหลือนะครับไม่ครับไม่เหลือนะครับ ครับผมเนี่ย เดี๋ยวเราไปคุยกันจะว่าจะตีกันโดนช่างเลย แล้วกูก็ลองแน่นอนไอ้ควาย สกอร์ทอนมันน่ากลัวครับผม โอ้โห ไอ้เขตแม่งเอา กูปวดไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย แม่งอยู่หนึ่งคนขนาดนั้นกูปวดหนาวฟู่ กูบอกแล้ว
แค่นี้แหละเดี๋ยวผมไปเล่นรหัสใหม่ให้ถึงเวล8จะได้แรงเล่นแล้ว รหัสใหม่ผมชื่อว่าเพน กู้โลก
ไอ้บัง ไอ้วินไม่ครบเลยวิน ไอ้วังไอ้บังไอ้วินไม่มาครบเลย ไอ้บังกับไอ้วินไม่ครบ
เปลี่ยนตั้งขาโก้ มึงเปิดไม้ได้
ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคนผมขอไปเล่นกับบังแล้วก็ไอ้วินก่อนนะครับ